สะบัดของปืนเป็นอย่างไร นะครับแรงสะบัดของปืนเป็นอย่างไรจากนั้นมือเดียวมือซ้ายและแรงสะบัดของปืนที่เกิดขึ้นจริงเป็นอย่างไร จากนั้นจะยิงสองมือมือขวา เป็นหลัก มือขวาเหนี่ยวไกแล้วก็จะยิงสองมือโดยเป็นคนถนัดซ้ายโดยมือซ้ายเหนี่ยวไก ดูเรื่องแรงที่เกิดขึ้นจาก การจับมือเดียวกับการจับสองมือมันมีความต่างอย่างไรนะครับต้องให้เข้าใจจริงนะครับ ดูไปที่ดินนะครับ ดูนะครับมือเดียวมือขวาดูนะครับ แรงไปทางไหนครับ ไม่ต้องดูผล
ซ้าย
แรงไปทางซ้าย ไม่มีมือไม่มีมือซ้ายประคองช่วย ดูดูมือขวานะครับดูยิงมือ ดูยิงมือซ้ายบ้างนะครับมือเดียว แรงไปไหนครับ
ขวา
ไม่มีมือขวาหรือมือไม่ถนัดคอยช่วย ต่อไปดูยิงสองมือถนัดขวา กริปปืนมือไม่ถนัดกริปช่วยบีบมากกว่า ดูแรงสะบัดของปืนนะครับ มาทางไหน
ขึ้น
แนวตรงนี้ใช่ไหม ดูเป็นคนถนัดมือซ้ายนะครับ กริปปืนมือไม่ถนัดคือมือขวาช่วย ทางไหนครับ
บน
บน อัลโหลด ไม่ต้องเก็บนะครับไม่ต้องเก็บ นี่คือสาเหตุที่ ทำไมเราจะต้องบีบมือไม่ถนัดให้ ให้แน่นกว่า เข้าใจไหมครับ นี่คือสาเหตุ ที่ทำไมเราต้องบีบมือไม่ถนัดให้มีน้ำหนักการบีบมากกว่า นะครับ การจับปืนแนะนำการจับก่อนนะครับ ปืนแบบไผ่นะครับ ทั้งนี้จะให้จับกริป แบบกริปสูง หรือ high grip นะครับ เวลาเช็ค ให้นิ้วปลายนิ้วหัวมือประมาณตรงกับแนว ของมือไม่ถนัดนะครับตรงกับประมาณปลายนิ้วชี้นะครับเราจะได้ตำแหน่งการวางอุ้งมือ แต่เดิมอาจจะจับด้านข้างด้ามปืนแต่นี้จะสูงขึ้นนะครับโดยประมาณประมาณประมาณเท่าๆกันนะครับ นิ้วที่เหลือนะครับเมื่อจับกริปสูง อุ้งมือนิ้วหัวมืออยู่สูงนะครับนิ้วที่เหลือก็จะนิ้วชี้เนี่ยมือไม่ถนัดจะติดกับโกงไกล ตัวนิ้วชี้ทีละนิ้วนะครับ ติดโกงไกลนะครับอย่าให้มีช่องว่างติดโกงไกลแล้วก็ไล่มาบีบให้กระชับ มือที่ถนัด V grip นี้ กระชับที่ด้ามปืน น้ำหนักการบีบมือไม่ถนัดจะ พอประมาณไอ้มือที่ถนัดนะครับไปจุดมือที่ถนัดที่เราจับปืนเนี่ยจะพอประมาณ มือไม่ถนัดจะบีบมากกว่าจับ high grip อุ้งมือขึ้นฐานของนิ้วหัวมือขึ้นสูงไว้ นะครับ แล้วก็บีบ ลงมา ให้แน่น บีบให้มากนี่คือ high grip นะครับเมื่อเราจับ high grip นะครับอ่ะเป็นช่องว่างหน่อยครับ เราไม่ต้องพะวงเรื่องการ ชกดันดึงเหมือนแต่ก่อนนะครับ บีบให้กระชับ แล้วก็ ชกปืนออกไปเล็ง ศูนย์หน้าชัดอยู่ตรงกลางเดินไกลแค่นี้เองนะครับกิ๊บปืนสูงการจับนะครับ ข้อศอกลาดลงนะครับไม่กางออกมากลาดลงนะครับ ศอกมันแคบประมาณแนวเสมอแนวไหลนะครับ อย่าให้เกินแนวไหลออกไป นะครับข้อศอกเนี่ยข้อศอกสองข้าง นี่คือ high grip สงสัยไหมครับการจับ สงสัยไหมโอเคนะครับ ต่อไปการยืน ดูนะครับ ยืนให้เท้าห่างหนึ่งช่วงไหล่โดยประมาณปลายเท้าตรงไป เท้าที่ไม่ถนัด เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเท้าถนัดเหลี่ยมไปข้างหลังปลายเท้าของเท้าถนัดเนี่ยจะตรงประมาณแนวส้นเท้าหรือกลางฝ่าเท้าแล้วแต่ ย่อดูง่ายๆนะครับยืน ย่อแล้วก็โน้มไปแค่นี้เอง ในการแบบต่อสู้นะครับ ยืนย่อโน้มไปข้างหน้านิดเดียวนะครับการยืน การจับแนะนำไปแล้ว การเล็ง จะให้ฝึกเล็งสองตาอ่ะผิดจุดจะให้ฝึกมองสองตานะครับ เพื่อให้เห็นเป้าหมายกว้างขึ้น นะครับถ้าเราหลับตาข้างใดข้างหนึ่ง สมมุติว่าเป้าหมายด้านนี้เป็นนิ้วชี้ ก็จะไม่เห็นแต่ถ้าลืมจะเห็น นะครับเราจะเห็น เพื่อเห็นตัวการพื้นที่ได้มากขึ้น เวลาเล็งเวลาเล็งใช้ตาถนัดเล็งฟังคำพูดนี้นะครับ มองสองตาแต่เล็งด้วยตาถนัดไม่ได้พูดว่าเล็งสองตา จำคำให้ดีนะครับมองสองตา เล็งด้วยตาถนัดภาพจะเป็นอย่างนี้ ดูนะครับ นี่คือตาที่ ครูฝึกใช้ในการเล็งนะครับแต่ก็ยังมองสองตาอยู่เราใช้ตาขวาเล็งเป็นหลัก แต่ตาซ้ายแดงก็ยังลืมอยู่นะครับ จะไม่มีการหลีตาเลยนะครับนี่คือตาที่เรามองอทุกคนลองจับดูนะครับจับลักษณะนี้นะครับ ยกขึ้นมาท่าที่ตาตาที่เราเล็งอ่ะ แต่แต่ลืมอีกลืมทั้งสองตานะครับ เนี่ยภาพจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือตาที่เราจะใช้มองศูนย์หน้าชัด จำไว้นะครับ ถูกนะครับดูนะเดี๋ยวจะฝึกเลยนะครับ เมื่อสั่งยืนก็ยืนเตรียมท่าต่อสู้นะครับ กริป ชักปืนจากซองอยู่ในท่านี้ต่อไปท่านี้จะเรียกว่า low ready เมื่อสั่งว่า low ready ถือปืนเฉียงลงนะครับประมาณแนวเข็มขัดปลายลำกล้องเฉียงลงเรียก low ready นะครับ การเช็ค grip คือดูให้ประมาณปลายนิ้วหัวมือมือไม่ถนัด กับปลายนิ้วชี้ที่เราจะเหนี่ยวไกอยู่เสมอกันประมาณเสมอกันประมาณนะครับบางจังหวะชาร์จด้วยความเร็วอาจจะเหลื่อมไปไม่เป็นไรแต่ การที่เราอยู่เช็คให้เสมอกันเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งการวางอุ้งมือของนิ้วหัวแม่มือเข้าใจไหมครับฐานของนิ้วหัวแม่มือเนี่ย นะครับแต่ก่อนจะวางอยู่ข้างด้ามใช่ไหมครับ นี่สูงขึ้นมาเลื่อนสูงขึ้นมานะครับอยู่เหนือ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ มือนิ้วที่เหลือก็บีบให้แน่นไว้ บอกเช็ค grip ก็เช็คนะครับ นิ้วหัวมือทาบตามกันไม่ให้ไปมีส่วนสัมผัสกับสไลด์ ทาบตามโครงปืนนั่นเอง เห็นไหมครับ สงสัยไหม ในการฝึกนะครับ จะให้ลอง dry fire ดูเมื่อสั่งเซตไกดึงสไลด์ถอยหลัง นะครับ เสียงนกหวีดบอกห้านัดก็ทำการยิง มองสองตาเล็งตาด้วยด้วยตาถนัด เล็งตาม สองถึงสาม วิ low ready set ไกใหม่ แล้วก็ยิงอีกนะครับ Low ready set ไกใหม่ แล้วยิงจนครบเช็ค grip ก่อนเช็ค grip แล้วก็ ยิง สงสัยไหมครับ เอาแว่นมา ไม่ทวงจะคืนไหมเนี่ย สงสัยไหมครับ เดี๋ยวจะฝึกเลยนะครับ อ่ะ shooter เมื่อสั่ง line up หน้ากระดานแถวเดียว line up